สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาการบริหารการขายตรงนะคะ หน่วยที่ 4 แล้วในเรื่องของคุณสมบัติและจรรยาบรรณของวิชาชีพสำหรับการขายมืออาชีพนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณสมบัติและจรรยาบรรณเกี่ยวกับวิชาชีพเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าการเป็นนักขายที่ดีนั้นนะคะ จะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้นนะขึ้นอยู่กับการบริการผลิตภัณฑ์อย่างเดียวไม่ได้นะคะ แต่ต้องอาศัยคุณสมบัติของ บุคคลด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ การยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพที่ดีนั่นเอง การพัฒนาตนเองในด้านเหล่านี้ค่ะ จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ สร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับลูกค้านะคะ รวมทั้งยกระดับมาตรฐานของอุตสาหกรรมให้สูงขึ้นด้วยนะคะ จรรยาบรรณวิชาชีพจึงเป็น ตัวสำคัญนะคะ ที่จะทำให้ธุรกิจนั้นยั่งยืนหรือไม่นั่นเองนะคะ บางคนไม่มีจรรยาบรรณในการขายนะคะ ขายดีได้แค่ไม่นานค่ะ สุดท้ายแล้วก็ต้อง ลูกค้าก็หายไปนะคะ เพราะว่าผิดจรรยาบรรณไม่รักษาคำพูดต่างๆนั่นเองนะคะ รากฐานของความสำเร็จนะคะ มีอะไรบ้าง บุคลิกภาพและทัศนคตินะคะ บุคลิกภาพที่โดดเด่น 1นะคะ บุคลิกภาพเป็นสิ่งที่ลูกค้าสังเกตตั้งแต่การประเมินคุณค่านะคะ การมีบุคลิกภาพที่เหมาะสมนั้น จะช่วยสร้างความประทับใจทันที แล้วก็เปิดโอกาสให้ลูกสามารถสื่อสารกับลูกค้าได้อย่างมีระบบ มีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ การที่จะสื่อสารให้ลูกค้ามีประสิทธิภาพนั้นมีอะไรบ้าง 1นะคะ ดูการความกระตือรือร้นนะคะ แสดงพลังเชิงบวก แล้วก็ความพร้อมกับการให้บริการนั่นเองนะคะ 2นะคะ ความมั่นใจในตนเอง เพื่ออะไรสร้างความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจให้กับลูกค้าค่ะ อันที่3นะคะ การแต่งกายที่สะอาดเรียบร้อยนะคะ สะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพ แล้วก็ความใส่ใจในรายละเอียดนะคะ เวลาเราเข้าไปในห้างสรรพสินค้านะคะ เราก็ชอบพนักงานที่พูดดีนะคะ มีความกระตือรือร้นสนใจ ลูกค้านะคะ แล้วก็ แต่งตัวสวยแล้วก็อยากจะเข้าหาคนเหล่านั้นถูกต้องไหมคะ คราวนี้ทัศนคติที่สร้างความแตกต่างนะคะ ทัศนคติเนี่ยเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญเลยในการทำงาน ช่วยให้คุณสามารถเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีอะไรบ้าง 1นะคะ การคิดบวก มองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็มองหาโอกาสในทุกสถานการณ์นั่นเอง 2นะคะ อดทนค่ะ อดทนกับความยากลำบาก และการ ถูกปฏิเสธอย่างสง่างามนะคะ เราต้องทำใจนะคะ เป็นพนักงานขายเนาะ มักจะต้องถูกปฏิเสธ ไม่ซื้อไม่เอานะคะ เราก็ต้องอดทนกับความที่ต้องถูก ความปฏิเสธด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้นะคะต้องพร้อมที่จะพัฒนาตนเองเสมออย่างต่อเนื่องนั่นเองเพื่อการบริการที่ดีขึ้น และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 4 จิตใจที่ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับลูกค้านั่นเองค่ะ แล้วคราวนี้อะไรบ้างล่ะที่เป็นทักษะที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ ทักษะที่สำคัญก็คือศิลปะแห่งการสื่อสารนั่นเองนะคะ เราเป็นนักขายเนี่ยจะต้องมีการสื่อสารซึ่งเป็นประสิทธิภาพและเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จในอาชีพนักขายที่ดีและการบริการเลยนะคะ นักขายมืออาชีพนั้นต้องเชี่ยวชาญในทั้งรูปแบบสื่อสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การเขียนหรือการนำเสนอนะคะ เพื่อให้สามารถถ่ายทอดข้อมูลอย่างชัดเจน สร้างความเข้าใจและโน้มน้าวลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีทักษะการสื่อสารที่ดีเนี่ย เราจะโน้มน้าว จิตใจลูกค้าได้ไหม ค่อนข้างลำบากนะคะ ถ้าเรามีทักษะการสื่อสารที่ดี พูดดีนะคะ ก็เป็นแรงจูงใจนะคะทำให้เราขายสินค้านั้นได้นั่นเองนะคะ ทักษะการสื่อสารอันที่1คือทักษะการพูดนะคะ ต้องพูดชัดเจนกระชับ ใช้ถ้อยคำที่เข้าใจง่ายนะคะ หลีกเลี่ยงคำศัพท์ที่ซับซ้อนเกินไป เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจได้ทันทีนะคะ บางครั้งนะการขายสินค้าหลายๆอย่าง มันจะมีคำศัพท์เฉพาะ มีเทคนิคเฉพาะนะคะ เราก็ต้อง อธิบายเป็นภาษาบ้านๆ ภาษาที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจถึงตัวสินค้านั้นๆนะคะ ต่อมาน้ำเสียงที่น่าฟังค่ะ น้ำเสียงเนี่ย ให้เหมาะสมกับบริบทอารมณ์ของการสนทนาด้วยนะคะ บรรยากาศต่างๆ เป็นการสร้างบรรยากาศ ในการชักชวนนะคะ ต่อมานะคะ ภาษาที่เหมาะสมต้องใช้ภาษาที่สอดคล้องกับกลุ่มลูกค้านะคะ วัย แล้วก็สถานการณ์ต่างๆ เพื่อสร้างความเข้าใจแล้วก็การเชื่อมโยงกันค่ะ ต่อมาทักษะที่2นะคะ ทักษะการเขียนนะคะ ต้องเขียนข้อความที่กระชับนะคะ ข้อความหรืออีเมลตรงประเด็น แล้วก็มีใช้คำน้อย แล้วก็ให้ครบถ้วนนั่นเองนะคะ2นะคะ ความเป็นมืออาชีพ รักษามาตรการการเขียนที่ดี ตรวจสอบไวยากรณ์ การสะกดคำให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ อันนี้สำคัญเลยนะคะ คำผิดคำถูก เราต้องตรวจสอบให้ดีก่อนเราจะทำขึ้นป้ายโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ การจัดรูปแบบ การจัดข้อความให้อ่านง่ายนะคะ การใช้ point การใช้พารากราฟที่เหมาะสมนะคะ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจนั่นเองค่ะ และนะคะ เมื่อเราโตขึ้นเป็นระดับผู้บริหารนะคะ การนำเสนองานต่างๆนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ ทักษะการนำเสนอนั้นเพื่ออะไรคะ การสาธิตสินค้าต่างๆ แสดงให้ถึงคุณสมบัติการใช้งานของผลิตภัณฑ์อย่างชัดเจนแล้วก็น่าสนใจค่ะ และชี้ให้เห็นผลประโยชน์ เน้นถึงคุณค่าและก็ผลลัพธ์ที่ดีนั่นเองนะคะ ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ ไม่ใช่แค่คุณสมบัติของสินค้าอย่างเดียวนะคะ ต้องชี้ให้เห็นว่าสินค้าที่ซื้อไปนั้นน่ะ มีประโยชน์อะไรนะคะ และสุดท้ายนะคะ การโต้ตอบ การมีส่วนร่วมเป็นผู้รับฟังนะคะ รับฟังคำถามและการตอบอย่างมั่นใจและก็ชัดเจนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ทักษะที่จำเป็นต่อการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ คนเรานะคะเป็นลูกค้าเป็นนักขายที่ดีนะคะ จะต้องสร้างความสัมพันธ์นะคะกับลูกค้า ซึ่งเป็นรากฐานระยะยาวในการ ปิดการขายที่ดี แล้วก็ปากต่อปากบอกต่อไปนะคะ การสร้างมนุษยสัมพันธ์นะคะ ไม่ใช่แค่ขายสินค้าอย่างเดียวนะคะ แต่ยังต้องสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ ความไว้วางใจ ความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อให้ลูกค้านั้นรู้สึกว่ามีคุณค่าและก็ได้รับการเป็นดูแลเป็นอย่างดีนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งเลยนะคะ การตั้งใจฟังนะคะ เขาบอกว่าการตั้งใจฟังที่แท้จริงนั้นน่ะ หมายถึงการให้ความสนใจอย่างเต็มที่กับสิ่งที่ลูกค้าพูดนะคะ ไม่ใช่แค่รอคอยโอกาสที่จะตอบ การใช้ภาษากายที่แสดงให้เห็นความสนใจ เช่น การสบตา การพยักหน้า การถามตอบเพื่อขยายความนะคะ เพื่อให้ความเข้าใจต้องการ เพื่อให้เข้าใจถึงความต้องการของลูกค้า แล้วก็หมดความกังวลของลูกค้าอย่างลึกซึ้งนั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะ การสร้างความไว้วางใจนะคะ เขาบอกว่าการสร้างความไว้วางใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างได้ยากมากนะคะ แต่ถ้าเสียคือเสียได้ง่ายมากเลยนะคะ แสดงถึงความจริงใจในการสื่อสารนะคะ รักษาคำมั่นสัญญาค่ะ ตรงไปตรงมา หากมีข้อจำกัดของผลิตภัณฑ์ ควรแจ้งลูกค้าให้ทราบอย่างตรงไปตรงมานั่นเอง เป็นการสร้างความซื่อสัตย์และก็ความน่าเชื่อถือในระยะยาวค่ะ ข้อที่3นะคะ ความเห็นอกเห็นใจค่ะ การเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญเลยนะคะ ที่คุณจะเข้าใจถึงมุมมองของลูกค้านะคะ แสดงว่าคุณเข้าใจสถานการณ์ของพวกเขา แล้วก็สามารถช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาได้อย่างดีค่ะ ซึ่งความเห็นอกเห็นใจเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมสะพานลูกค้าที่สามารถ ในเชิงลึกสามารถทำธุรกรรมให้กับลูกค้าได้เป็นอย่างดี แล้วก็สามารถสร้างความประทับใจให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาใช้บริการที่เราได้อีกเลยนะคะ ต่อมานะคะ การสร้างสายสัมพันธ์นะคะ คือศิลปะในการสร้างความเชื่อมโยงกับลูกค้าเลยนะคะ ต้องหาจุดร่วมกันในการสร้างความน่าสนใจนะคะ การใช้อารมณ์ขันที่เหมาะสม การแสดงถึงความสนใจกับลูกค้า เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่เราแค่ฉวยโอกาสทางด้านธุรกิจนะคะ แต่ต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าสบายใจ แล้วก็สามารถเปิดใจในการสื่อสารได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ทักษะที่จำเป็นต่อมาเป็นทักษะการแก้ไขปัญหาและการบริหารจัดการนั่นเองนะคะ ซึ่งในโลกของการขายและบริการนั้น ความท้าทายจะเป็นอุปสรรค และเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทักษะในการแก้ไขปัญหาและการบริการจัดเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราเนี่ยค่ะสามารถก้าวผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบาก ต้องรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าแล้วก็พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ มีอะไรบ้าง 1นะคะ การโต้แย้งอย่างชาญฉลาดนั่นเองค่ะ ข้อสงสัยแล้วก็ข้อกังวลต่างๆที่ลูกค้าถามเนี่ยเป็นโอกาสในการสร้างความเข้าใจที่ดียิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่ปัญหารับฟังข้อโต้แย้งด้วยความใจเย็นนะคะ ต้องวิเคราะห์ข้อมูลสาเหตุที่แท้จริงค่ะ และก็นำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายเลย การโต้เถียงเนี่ยหรือการป้องกันตัวเองเนี่ยแต่ต้องมุ่งเน้นไปหาทางออกร่วมกันนะคะ ต้องหาทางออกร่วมกันเนาะไม่ใช่โต้เถียงโต้แย้งกันไป ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมานะคะ ต่อมาค่ะ การบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ เวลานั้นเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ ในการทำงานขาย การจัดตารางนัดหมาย การติดตามลูกค้า การจัดลำดับที่สำคัญของการทำงานอย่างเป็นระบบ จะช่วยให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้เครื่องมือดิจิทัลในการจัดการเวลานะคะ ตั้งเป้าหมายรายวัน แล้วก็การจัดสรรเวลาให้เหมาะสมกับความต้องการของงานนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ การจัดการด้านความเครียดและอารมณ์นะคะ การขายนั้นนะคะ มักจะถูกมาพร้อมกับความปฏิเสธอย่างเป็นประจำเลย ฉะนั้นนะคะ การควบคุมอารมณ์กับการรับมือกับลูกค้า การจัดการกับความเครียดนั้นจึงเป็นทักษะสำคัญนะคะ เพื่อพัฒนาเทคนิค การจัดการกำจัดความเครียดนั้น เช่น การหายใจลึกๆนะคะ การพักผ่อนที่เพียงพอ การมองความล้มเหลวเป็นบทเรียนค่ะ ไม่ใช่แค่การตัดสินนะคะ ทัศนคติเชิงบวก นะคะ และความมุ่งมั่นแม้จะต้องเผชิญความท้าทายนั่นเองค่ะ และข้อที่ 4 นะคะ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ ซึ่งสถานการณ์ไม่คาดคิดนั้นอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ความสามารถในการคิดหาทางออกอย่างรวดเร็วนั้น จะสร้างและสร้างสรรค์นั้นจะช่วยคุณเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมืออาชีพ พัฒนาทักษะการคิดเชิงวิเคราะห์ รวบรวมข้อมูลที่จำเป็น ประเมินทางเลือกต่างๆ และตัดสินใจข้อมูลที่มีพร้อมกับความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของการตัดสินใจนั่นเองค่ะ คราวนี้จรรยาบรรณวิชาชีพการขายตรงที่ปฏิบัติต่อลูกค้ามีอะไรบ้างนะคะ จรรยาบรรณนั้นนะคะเป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่ง ในวิชาชีพการขายตรงเลยนะคะ ต้องยึดมั่นในหลักจรรยาบรรณนะคะ ไม่เพียงแต่ปกป้องสิทธิ์ของลูกค้า แต่ยังสร้างความน่าเชื่อถือและชื่อเสียงที่ดีให้กับตนเอง และอุตสาหกรรมโดยรวมนะคะ ซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จระยะยาวนั่นเองค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ 1. ความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์นั้นต้องคือการให้ข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลที่เป็นเท็จเด็ดขาดนะคะ นำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องตรงไปตรงมาค่ะ และก็ ตรงกับความเป็นจริงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือบริการนั้นๆนะคะ ห้ามกล่าวอ้างสรรพคุณเกินจริงนะคะ หลีกเลี่ยงการพูดเกินจริงหรือสัญญาในสิ่งที่ผลิตภัณฑ์ไม่สามารถทำได้ ความซื่อสัตย์ สร้างความไว้วางใจที่แท้จริงนั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะ เคารพความเป็นส่วนตัวค่ะ ไม่รบกวนในเวลาที่ไม่เหมาะสม เคารพเวลาส่วนตัวของลูกค้า ติดต่อในช่วงเวลาที่เหมาะสมและได้รับอนุญาตค่ะ แล้วก็ปกป้องข้อมูลส่วนตัวนะคะ การเก็บ ข้อมูลของลูกค้าอย่างปลอดภัย และไม่นำ ไปใช้ในทางที่ผิดหรือเปิดเผยข้อมูลที่ไม่ได้รับอนุญาตนั่นเองค่ะ และ ความรับผิดชอบนะคะ ส่งมอบตรงตามข้อตกลงค่ะ รักษาคำมั่นสัญญาในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพสินค้า ระยะเวลาการส่งมอบ หรือเงื่อนไขต่างๆนะคะ การบริการหลังการขายที่ดีค่ะ ให้การดูแลและสนับสนุนลูกค้าอย่างต่อเนื่องนั่นเอง แม้หลังจากการขายเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ระยะยาวค่ะ ซึ่งการปฏิบัติตามหลักจรรยาบรรณนี้จะสอดคล้องกับพระราชบัญญัติการขายตรงและการตลาดแบบขายตรง พ.ศ. 2545 นะคะ ซึ่งกำหนดมาตรฐานและข้อปฏิบัติที่ถูกต้องสำหรับผู้ประกอบธุรกิจการขายตรงในประเทศไทยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ การปฏิบัติ จรรยาบรรณเกี่ยวกับการปฏิบัติต่อบริษัทและก็คู่แข่งนะคะ จรรยาบรรณนั้นนะคะ ไม่ได้เพียงแค่ปฏิบัติต่อลูกค้าเท่านั้น แต่ยังต้องรวมถึงต่อองค์กรที่คุณเป็นตัวแทนและก็เคารพในคู่แข่งด้านการค้าด้วย ซึ่งเป็นรากฐานของการแข่งขันที่เป็นธรรม และพัฒนาอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะ อะไรบ้างล่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ อันที่1นะคะ ความรับผิดชอบต่อบริษัท ตั้งแต่ปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะ ศึกษาและปฏิบัติตามนโยบายกฎระเบียบข้อบังคับของบริษัทอย่างเคร่งครัด โดยไม่ละเมิดหาช่องทางต่างๆนะคะ ต่อมานะคะ ปฏิบัติตามแผนการตลาด ดำเนินการขายและ การตลาดตามแผนที่บริษัทกำหนดค่ะ ไม่สร้างแผนการตลาดของตนเองที่ขัดต่อนโยบายหรือสร้างความเสียหายต่อองค์กรนั่นเองค่ะ ป้องกัน ชื่อเสียงของบริษัทด้วยนะคะ ปฏิบัติตนในลักษณะที่สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับบริษัท และหลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจทำร้ายชื่อเสียงหรือความน่าเชื่อถือขององค์กรนั่นเองนะคะ ก็คือเราอยู่บริษัทไหนค่ะเราก็ต้องรู้จักว่ารักองค์กรนะคะ ไม่หาช่องทางที่จะทำทางทุจริตนั่นเองนะคะ รักษาภาพพจน์ รักษาชื่อเสียงนั่นเองนะคะ ไม่ส่อทุกอย่างไปในทางทุจริตนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ความเป็นธรรมต่อคู่แข่งนะคะ ห้ามโจมตีหรือทำร้ายกันนะคะ งดเว้นจากการกล่าวในทางลบแล้ว การโจมตีหรือการทำร้ายผลิตภัณฑ์หรือบริการของบริษัทคู่แข่งโดยเด็ดขาดนะคะ อันที่2นะคะ แข่งขันด้วยคุณภาพค่ะ มุ่งเน้นการนำเสนอจุดเด่นและ คุณค่าของผลิตภัณฑ์ของตนเอง แทนการทำลายชื่อเสียงของคู่แข่งนะคะ เคารพกติกานะคะ ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมและกฎหมายในทางการแข่งขันค่ะ สร้างสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่เป็นธรรม เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคค่ะ การแข่งขันที่เป็นธรรมนะคะ คือการยกระดับตนเองให้สูงขึ้น ไม่ใช่แค่ดึงคู่แข่งให้ต่ำลงนะคะ ทุกวันนี้ค่ะ การแข่งขันมันสูงมาก ถ้าเราโจมตีคู่แข่งขันมันเหมือนเป็นการดึงยกระดับการดึงดูดการแข่งขันเนี่ยให้ต่ำลงนะคะ เราจะค้าขายอะไรก็แล้วแต่ เราไม่ควรโจมตีคู่แข่งขันของเรานะคะ เราควรยกระดับสินค้าเราให้มีคุณภาพ การสื่อสารที่มีคุณภาพดีกว่าการที่เราจะไปโจมตีสินค้าของอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ มาตรฐานสากลตามหลักปฏิบัติของสมาคมการค้าไทยนะคะ หรือ TDSA นะคะ สมาคมการค้าไทยเนี่ยหรือ TDSA เนี่ยได้จัดทำประมวลจริยธรรมนะคะ เพื่อยกระดับมาตรฐานของภาคอุตสาหกรรม การขายตรงให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะคะ และก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้ประกอบการของผู้บริโภคนั่นเองนะคะ หลักการของจริยธรรมของ TDSA เนี่ยมีอยู่ 5 ข้อนะคะ อันที่ 1 เลยนะคะ การสร้างความซื่อสัตย์ ในการให้ข้อมูลนะคะนำเสนอข้อมูลผลิตภัณฑ์แผนการตลาด และโอกาสธุรกิจอย่างถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนค่ะ 2 นะคะ การเคารพสิทธิผู้บริโภคนะคะ ให้สิทธิ ในการยกเลิกและก็คืนสินค้าตามกฎหมายกำหนด รวมถึงการปกป้องข้อมูลส่วนตัวเองด้วยนะคะ 3 ค่ะ การห้าม การบังคับหรือข่มขู่นะคะ ไม่ใช่วิธีการที่เป็นการบีบบังคับหลอกลวง หรือก่อให้เกิดความเดือดร้อนค่ะ 4 นะคะ การรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ด้านดำเนินธุรกิจ โดยคำนึงถึงผลกระทบต่อสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ และ 5 นะคะ การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่งเสริมการฝึกอบรมและก็พัฒนาทักษะให้กับสมาชิกอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ โดยศึกษาอะไรบ้าง ศึกษาการประมวลจริยธรรมนะคะ สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงนะคะ ติดตามผลและประเมินผล แล้วก็พัฒนา และก็ปรับปรุงนั่นเองค่ะ ผลกระทบจากการขาดจริยธรรมนะคะ หากเรานะคะขาดจริยธรรมมีผลกระทบอะไรบ้างนะคะ การละเลยหรือละเมิดจริยธรรมวิชาชีพ ไม่ได้ส่งผลเพียงแต่ระยะสั้นนะคะ แต่จะสร้างความเสียหายระยะยาวเลย ตั้งแต่ตัวคุณเอง ลูกค้า บริษัท และอุตสาหกรรมโดยตรง การเข้าใจถึงผลกระทบเหล่านี้ค่ะ จะสร้างความตระหนักและกระตุ้นให้คุณยึดมั่นในหลักจรรยาบรรณอย่างเคร่งครัดนะคะ ผลกระทบต่อตนเองมีอะไรบ้างคะ 1เลยค่ะ สูญเสียลูกค้านะคะ ความไว้วางใจที่ลูกค้า จะหายไปนะคะ ลูกค้าจะหันหลังและไม่ให้กลับมาใช้บริการคุณอีกค่ะ 2นะคะ เสียชื่อเสียง ชื่อเสียงที่เสียหายจะส่งผลต่อโอกาสในการทำงานและพัฒนาอาชีพในอนาคตค่ะ อันที่3นะคะ ถูกลงโทษทางกฎหมายนะคะ การละเมิดที่ร้ายแรงอาจนำไปสู่การดำเนินคดี ตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นค่าปรับหรือโทษจำคุกค่ะ ต่อมานะคะ สูญเสียรายได้ค่ะ ยอดขายลดลงอย่างมีนัยสำคัญเมื่อลูกค้าเริ่มไม่ไว้วางใจค่ะ และความเครียดทางจิตใจนะคะ ความรู้สึกผิดและความกังวลจากการกระทำที่ไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมนะคะ 1. ทำลายความน่าเชื่อถือ พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักขายบางคนส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของธุรกิจขายทางตรงทั้งระบบเลยนะคะ 2. สร้างอคติในสังคมค่ะ ประชาชนมุม มองธุรกิจขายตรงในแง่ลบนะคะ หลีกเลี่ยงและส่งผลโอกาสของผู้ประกอบการที่ดีทั้งหมดนั่นเองค่ะ 3 นะคะ กฎระเบียบที่เข้มงวด เหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์อาจนำไปสู่การออกกฎหมายที่เข้มงวดกว่าทำให้การประกอบธุรกิจยากขึ้นนั่นเองค่ะ และ 4. ลดโอกาสทางธุรกิจ นักธุรกิจใหม่ลังเลที่จะเข้าสู่อุตสาหกรรมนะคะ เพราะว่าความกังวล เรื่องชื่อเสียงค่ะ และสุดท้ายนะคะ การแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมค่ะ ผู้ที่ปฏิบัติถูกต้องอาจเสียเปรียบคู่แข่งที่ใช้วิธีการไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ เส้นทาง นักขายมืออาชีพนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ 1นะคะ คุณสมบัติที่ขาดไม่ได้เลย ทัศนคติที่ถูกต้องค่ะ ความคิดบวก ความอดทนนะคะ และความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ และพัฒนาตนเองที่ถูกต้องค่ะ 2นะคะ ทักษะที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การสร้างมนุษยสัมพันธ์ และการแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพ และสุดท้ายนะคะ จรรยาบรรณที่มั่นคงค่ะ ความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบ แล้วก็การเคารพในสิทธิของผู้อื่นนั่นเองนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ จะเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จของการเป็นนักขายมืออาชีพนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันบทถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ